หมูนอนเฮือนหมูแล้ว
อ๋อคิดว่าน้องเพื่อนเลยไม่น่าบ่
บอที่หน้าที่หน้าเราเราว่าสินอนเฮือนเอ้ยมีนา
อืม อืมเอามัน เอามันไปแล้ว
นี่เออสิเขาไปเอามึงจะกับมืออื่น
กราบสบายดี FC สุขุสุคนเนาะทั้งในประเทศและต่างประเทศมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับสาวดวงอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยมาพบพ่อสาวดวงมื้อนี้ก็อยู่เพื่อนบาจะม่ำคือเก่าเนาะกำลังสิพากันกินข้าวเที่ยงเนาะมื้อนี้ซื้อตำมะหุงมาเนาะกับตำสั่วเนาะสองขกเพิ่นเลี้ยงเนาะขาพังแล้วหัวซอยเพิ่นเพิ่นเนาะโดยกำลังสีแกเนาะแกถ่านน้องธงเนาะตอนนี้น้องธงไปเอาขี้เลื่อยลง อยู่อยู่เตาถ่านนะพี่น้องไอ้แซงมาส่งขี้เลื่อยให้เพิ่นเนาะแล้วแก่ขี้เลื่อยออกมาให้เพิ่นเลยเพิ่นไปเอาลงเนาะโดย
ไปสบายดีกล้องไงไปยืนข้างตาดวงยกลูกไว้คนหู
มาในแม่สบายดีป้าลุงไหมไอโตโน่อยากสบายดี
ไปไว้
ไป
สบายดี โดยป้าลุงว่ะ มีตำตีนไก่แล้วก็ตำสั่วเนาะ
เอออย่าเอาตีนไป
กูขึ้นแม่งเลยนะ
ไก่สีเสียงแซวๆในเด้อพ่อแม่พี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะเพราะว่า
ตบแห้งๆ เอออย่าปากลูก
ห้า
มีเด็กน้อยอยู่นํเนาะ
แม่กิน
ฝากดังป้าลุงเพิ่นอัน
กินแม่กิน
เพิ่นบ่มักคนขี้ดื้อเด้ป้าลุงเนาะ
มามาแก้เสียมา
แม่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 กินกินได้
ตำสั่วก่อน
เออเออจริงๆอยากจะให้จังกินเลยแล้ว
อืมอันใหญ่นี่นี่อันนี้นี่จะ
ลูกนะ
แม่แม่ไปลูกกินเลย
ว่าอะไร
เบิ่งเบิ่งตัวยังเบิ่ง
แม่ลูกกินเลย
โอ้ยมันอยู่ในนี่แหละมันอยู่ในสาบนี่
เพื่อนหนึ่งตัง
แม่ลูกกินเลย
อย่าปากดังลูก
มันอยู่ในสาบนี่
นี่ปะ
ลูกใส่นี่
เบิ่ง
มื่อนี้ก็
แม่ลูก
แม่สิเอาให้
พากันมาซุ่มอยู่เพื่อนบาจำม่ำเนาะมื้อนี้
กินเลย แม่ลูกกินเลยแม่
เออเออเออแม่สิเอาให้แม่สิเอาให้
ลูกกินเลย
ไอโน่อย่าดื้อลูก
อย่าปากอย่าปาก
แม่อยู่ไหม
เออ
เงียบๆคือไอนนท์นี่ไอนนท์บ่ได้ขี้ดื้อได้นี่นนท์โหได้นี่
เอ้าแม่จูบเลย
โดย
เอ้าเป็นชื่อชื่อ
เอาเขาใส่จังบเพชรอืมเก่ง
พี่น้องพี่น้อง อันนี้ตำสั่วเนาะหน้าตาตำสั่ว โอ้ยเฮียว่ะ <laughs> อันนี้แมนตำตีนไก่เนาะหกหนึ่งชาวพันแบบแมนแบบ
สามสิบป่ะ
มามามาเบ้อ
สามสิบวันนี้นะ ตำตีนไก่ยั่วๆเด้อพี่น้องมาเด้อกินตำนำกันเนาะมาแต่งกันมาเนาะแต่ว่าโทรหาปานางบ่ได้เนาะปานางมาตำลังบ่ได้บ่มีจานใส่บ่
แม่กินน้ำ
กินคาทงเลย
อืม
แม่กินน้ำมาเอามา
ไม่เปิด
สบายดีนะ
สบายดีเนาะว้าวกล่องกระแจ้งแล้วหล่อขึ้นมา
อืม
เบิ่งไปเบิ่งมา
มามาน้องโมมื้อนี้น้องโมมาเยี่ยมยามน้องมื้อนี้มานั่งเด้อเหยื่อเด้อ
ทำไหม
ว้ามีหอดตำตีน
เอา เด้
ไอ้คำซุกไปทางใดคือบ่เห็น
ได้แซงอ่ะนะ
บูฮู้
ฮะ
เอาจานมาอีก
นี่เราเอาหอดหวานมาผม
เอาละสิหวานมา
มา
มามากินตามน้ำกันพ่อแม่พี่น้อง
มานั่งมึงแม่ไปเอานี่ก่อนมาแม่ไปเอาจานก่อน
สบายดีไอโน่สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องไหม
ภาษา
สบายดีแล้ว
เข้ามานั่งเถอะละ
อ่ะนั่งลงลูกนั่งบนลูกนั่งลงลูก
สบายดีแล้ว
เฮ็ดหยัง
อืม
เอาสิสบายดีอีกแล้วนะ
สบายดีเลย
มาน้ำกันเนาะ
กำลัง กินข้าวเที่ยงเนาะ
โดย เขาก็เอาตามมาเนาะครับเป็นตามข้าวปุ้น
เออ
กับอันน้ำหวาน
เออผลกำลังไปอาจารย์เดี๋ยวแกะอันนี้ก่อน
กับเขียบ
เฮ้ยเฮ้ยนุ่ง
มาไงทางนี้นะมาเคียบ
เบิง หมากสีดา
มาชิดา
บักสีดาหาย
อย่า
บักฝรั่ง
มาเลย
อยู่ไทยเอ้ยมาพลังมั้ง
ไทยว่าห้องห้องหมักฝรั่ง
มาสบายดี FC ก่อน
สบายดีเด้อป้าแตงสบายดีสะดวงโดย
สบายดี
สบายดีลูก
สบายดีเด้อ
โนเอ้า
ยังกินอยู่
ฮะ
ทางกล้องพุ่น
ไหน
กล้องพุ่นนะ
อุ้ยบ่เห็น สบายดีเด้อ
ตื่นเจ้าของบ่
มาน้องโมยังมายังมาเข้าของสะดวกบ่ซ่องสะดวกมาเนี่ยมา
แม่น เอา
เพิ่นเอาไว้รีไว้แจ้ผม
เข้า ใครสิเห็นเนาะ
ไอ้ไอ้ตัวโน่เพิ่นเสียน่ะนะ
ไอ้ตัวโน่บ้างไว้
อ้าแม่งนะตามตาตัวน้อยอ่ะแกะเลยตำหุงนี่น้องโมเอาความว่าเจะเมื่ออะไรยังไม่ได้เมื่อบ่
บ่เห็นนั่น ยังมาอาทิตย์หน้าเพิ่นสิเข้ามาคือเพิ่นเพิ่นสิขอรหัสพินได้แล้วว่าซั่นเพิ่นว่าจะไปวัดธรรมเจียว่า
มา อืมมาเมื่อใดเลย
หวาน
เออเมื่อเมื่อใด
น้องโมอ่ะ
แม่น
น้องโมสิเมื่อมื้อนี้แหละจักหน่อยนี่แหละ
เมื่อมื้อนี้บ่ อืมออกไปหลาดรถอยู่นี่เลยบ่หรือว่ามาเขาคิว
เอื้อยชวน เมื่อหาหมู่เราอยู่แถวโดมคำนี่ใกล้ๆเฮือนเอื้อยนี่
อืม
หึ
ใจกินน้ำมัน
กินละแม่อยากก็กินเลยซื้อมาให้กินกินดูเลย
เอากินตามก้อนจะกินหวานเลย
ต้องถามมึงก่อนแล้วว่ายันห่วงให้นะ
เอา มานุ่นนี่เอาเอาเอา
โตค่อย โตค่อยบ่ให้กินค่อยแยกไว้แล้ว
เอ๊ะ ฮะ
บอกลงมาจากรถท่านไป
ส้มพักเสียน
แนวหมักว่ะ
เหนียวหมักของเราแต่ว่าบ่แม่นเหนียวหมักของเรา
โอ้ยฮู้อยู่สะดวกแล้วว่ามันขิวมันบ่แซ่บ
บ่ก็แซ่บอยู่บ่ได้เว้านะคอยก็ว่าคอยก็มักว้าว
แม่นบ่
เอากินหวานก่อนว่าจะกินของคาว
เฮาก็บ่มักปานใดดอกแต่เราก็
มันเค็มก่อนบ่
พอกินได้อยู่เขาว่าบ่มักก็ได้
เอาใส่นี่ก็ได้
แต่ว่าบ่ค่อยอยากกินปานใดเราก็เลยเอาไว้ เอาลงมาก็บ่มีใครกินดอก
มาไหม
ตามเลยมีแต่เจ้าคนเดียวเลยกินเนาะเขาบ่เสีย
เอาน้องชายมาผัดไป
มา หัวหอยบักใหญ่เนาะ
จักว่าให้ว่าจักเอื้อยบอกไป
ยั่วยั่ว
ใครเลยไอ้คำสู้คนไหน
เออ
กินเด้อกินเด้ออย่าอายเด้อ
เมื่อกี้นางละตีแล้วมาส่องหานางแหล่
อืม
สองหาก็มีแต่สองหาอยู่เพื่อนบ่แล้ว
อ้าว พอลงมือเลยล่ะ
ลงโลดลงโลดจัดการโลด
มาไหม
ที่มาถามว่าว่าแหล่เพิ่นลี่
เนี่ย อืมอืมอืม
เออ
ยิ้วข่าวแห้งตัวนี้
เราเห็นละ
กล้องไปเลยนะราคากล้องไปแล้ว
ไม่กันซานอยู่
ของเอ้ย
เออขากล้อง
ไม่ไม่
ตั้งตั้งอยู่เหรอได้
ขากล้องค่ะบ่ได้มีมีแต่ไม้กันสั่น
ก็มีราคามันเหรอวะ
บอมัน
บ่ได้แม่นขากล้อง
มันมีตัวยืดได้ก็มีได้ค่อยหักเอา
ขากล้องมีซะบ่
อันนี้คือบอลหนึ่งตั้งอยู่เรื่องอะไร
มี
เอา
ตั้ง
บ่เว้าเพิ่นว่าขากล้องโอ้บ่ได้แม่นขากล้องนะไม้กันสั่น
เหมือนกับของหนึ่งแตงโมเลย
แมนก็ซื้อพร้อมกันมาพร้อมกัน
โอ้ยแมงอันนี้ก็
บอก
แม่
เจ้าอย่าดื้อเด้อลูกเด้อ
แม่
เออแมงแมงแมง
แมงแมงอย่างเนาะ
แม่ดิ
แมงอย่างไร
แม่ที่ดับ
เฮ้ย
คิดต่อ
มาก็พอหมา
อืมแมงอัน
แมงก็พอแมง
เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่สิจี้เบิ่ง
แสบซบเดียว
เอาเจ้าก็กินเขียบหมูได้ลูก
เป็นห่อนในเนาะซบบาททางใน
ไอ้โน่ก็กินเขียบหมูอะไอ้นนท์ยังบ่สอ
มาเนาะ กะขอแบบมัน
ก็แบบผัก
กินแบบธรรมชาติธรรมชาติ
อย่าเป็นธรรมชาติลงโทษเด้อ
ธรรมชาติลงโทษ
เหงื่อเด้อใส่มือยาวเด้อบ่ทั่วบ่ถึงกะดิ
บ่เห็นของใหญ
ๆค่ะ
่
บ่เป็นหยังเห็นคนดังก็พอ
น้องโมยับไปพูดอีกกันแหละยับไปใกล้น้องทงกันแหละ
นายถั่วไอ้จังบ่เป็นนายถั่วเต้นะ
ก็ในถั่วแหละ
นายถั่วคือเป็นแบบนี้
มันบ่หวาน
แม่นี่ตัวนี้
ตัวไหนตัวไหน
ตัวนี้
ตัวนี้
อืม
ตอนนี้ก็กินตำสามัคคีเนาะท่านสิว่ากินข้าวสามัคคีมันก็เลยโมงกินข้าวแล้วเนาะ กินตามสามัคคี
แล้วมาตาบ้านนี่บ่
โอ้เขา แม่น้องโม
น้องโม
อืมญี่ปุ่น
มาแต่เมื่อวานนี่ละกะ
นอนเฮือนไผ
น้องโมนอนเงินโมแล้ว
อ๋อคิดว่านอนเฮือนเอ้ยไม่น่าบ่แม่นบ่
บอที่หน้าที่หน้าเราเราว่าสินอนเงินไอ้มีนา
อืม อืมเอานน เอานนไปแล้ว
ว้าวอหย่างเด้
ภาษาอังกฤษ
ภาษาเวียดภาษาจีนนั่นนั่น
จักหมูว่าภาษาอย่างเนาะ
เนี่ยเป็นนั่ง
เอ้าข่าวคือบอกไปทางไหนเนี่ย
จงมา
บ่มีใครกินข้าวดอกมีแต่คนกินตาม
อ่ะน้องฮะผัด จะไปทางไหนมาอย่าบอกอ่ะ
โทรหาป้านางกับ
บ่ได้บ่
บ่ได้เนาะป้านางบ่หับจ้าแต่ประตูนะ
เราเห็นเรื่องบ่จัง
อืม
มื้อนี้แม่งอะไรหลายหลายแม่ขี่จะนางตอมตา อืมเชียงยำเขียบหมูกรอบแห้งอืมเป็นไง
กรอบคักเนาะเสียงโคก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 
สิล่มแล้ว
เอาผักดอกอยาก
อืมหมากเลยงามเนาะ
กินเยี่ยม
เอาลงอาบน้ำแล้วคืออาบ
เนี่ย
เออ
อานนท์
แม่แม่
อ่ะอาน้ำลงมานี่จะกินน้ำมาจากอานนท์เนี่ย
ลงลงลง
อยากน้ำบ่
อยากน้ำจอกพร้อมประแต่งจอกเอาจอกก่อนร้านอยากน้ำแล้วแบบนี้
เอว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาพี่ลูกมาพี่ นั่นนี่แหละ มีเด็กน้อยอยู่นั่นเลย
อืมยาวค่ะอันนี้
เพิ่นบอกให้ไปอันอันไม้เฮือนสะพนเขาเลยบอกว่าเอาแสงมา
กินแล้ว
ไทย
บาดจะมั่ม
บอกจำน้ำ
หวานพระจำ
บอกว่าเจ็ดบานเนอะ
หวานแบบ
คันสุกเลยไปซื้อหารแล้วกับเมื่อ
เออ
จะไปทางไหนเลยเพิ่นอยากกินตำตำจีนเนี่ยเพิ่นว่า
มันที่มาบ่เห็นก็ไปบ่ฮอดมันไปบ่ฮอด
คือเจ้าซื้อหันนะ
หึอันนี้เขาซื้ออยู่ตลาด
แต่พ่อจะบ่มีเนาะ
อืมมันอะ
มึงไม่เอาไหม
มันเป็นแห้งๆซะเนาะ มันบ่อนั่น
เส้นกระปุ่นเขาบ่งามเลยเส้นกระปุ่นอันใหญ่บ่งาม
อันนี้ผัดหวานโพด ตัวนี้ก็คือกันบ่หวานคือกันบ่
หวานกัน
คือกันเจ้าเดียวกัน <laughs> ผู้เดียวอีกตำ
หวานแห้งเนาะ
บอกว่าบหวาน กับคันบ่สั่งให้เห็ดหวานเห็ดสม
บ่ส้มก็บ่ส้มนะมีแต่หวานอ่ะชีวิตจังสิได้มีแต่ความหวานเข้ามาเนาะ
โอ้ยแม่
ต้อง
ที่มีแต่ความหวาน
หืม
มันยังมาน้ำฮะจะเห็นไผเนี่ยนะ
สบายดีเออมาเล่นน้ำอยู่เฮือนผัดบ่เห็นเจ้าซ้ำ
บ่มีใช้รถนั่น
แขกมาเยี่ยมยาม
เออ น้องโมกับมาเนี่ย
อืม
อืม
คนดัง
เออเห็นรถเห็นรถบ่ต้องบอกข่อยก็ได้
เห็นเลย มื้อแรกสิลงไปดอกว่าง
อยู่ใส่แล้วอยู่ใส่เลย
บ่มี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 เฮ้เออเออบ่ได้กินก็บ่กินเฮ้ยบ่กินบ่เป็นหยัง
ๆ ตลกไอ้เนาะ
เอาสำนี้แหละเฮ้ยเอ้ยบ่กินก็อดเอาข่อยพาบ่ได้กินมื้อวานมื้อซืนนี่ก็เจ้าก็ยังบ่ได้กินหั่นเด้จ้ะเอาสำนี้แหละ
เอาน้ำมาเลยกว่า
ทั้งแสบซบทั้งอยากหัวขอกันแหอนามัยพร้อมบ่
อืม
อืม
บอกหมู่ไปอนามัยเฮือนโจย
กินให้อิ่มเลยน้องโม
โอ้ยแม่ง
แมงลายแต่มื้อนี้เป็นอากาศร้อนเหมือนกันเนาะ
เมื่อเช้าในพาเพิ่นไปกินข้าวเปียกก็กินน้อยเดียว
อืมเพิ่นอายบ่จัก
กินบ่ได้หลาย
เพิ่นอายบ่จักเพิ่นกินน้อยเนาะ
แล้วกินบ่ได้หลาย
เอาน้ำมาอีก
เอามันก็ว่าคอน้ำก็ว่าแน่ยืนจอกให้
แล้วก็น้องโมแล้วบ่มีบ่มีแถวเด้
อ่ะหย่าได้ปะนี้ ยังแม่มือแดงเขาสิมือ
ย่าเพิ่นโทรมาอีกแล้วบัดนี้ซื้อห้านใดเด้ว
ฮัลโหลโอ้บอกที่ซื้อมือแรงสิมือฮะ
อันนี้มันหยังนี่เนาะ
เออเออมือแรงสิมือ
แบบนี้แล้วเออ
เออจำนี่แล้ว มาแล้วมาแล้วพอโน่ยังไปอนามัยอะไรอยู่
ป่า
ตัดเอาได้
มือแรงเขาสิมือ
เมื่อแสง
หึ
ตัดเอาได้ว่าเสียงกระปุ่นนะคะ
อย่าก็บอกเดี๋ยว
แต่งว่ามันยากโพดแล้วเขาบอกว่าตัดเอา
เพชรแห้งอะไรกินมาไหวแล้ว
หึ
เพชร
น้องหลากว่านี้เจ้าก็ยังกินได้
มื้อนี้งูอยากเฮ็ด
อืมมือนี้มือมือจับเพชรมันบ่
มื้อนี้มือบ่อยากกินเผ็ด
มื้อนี้บ่อยากกินเผ็ดปานใดมื้อนี้
เอาลูกเจ้าคือนี่ลูกอะ
เอาที่กินมาของหวาน
เจ้าพากันเฮ็ดหัวนี่บ่ขุดหัวนี่บ่
เจ้าคือ เดิน
แม่น
พุทธเจ้า
ขุดดิ
แล้วเบิ่งเฮาญาติเฮ็ดอันกองคืน
อืม
เมื่อวานนี่แล้วก็มาญาติเฮ็ดหัวอีกอ้าลืมเก็บเลื่อยพอเก็บไปกับบูเหมือได้ไหม
บ่โทรให้เอามาซอยน้องหัวก็ได้
ย่างย่างห้าวมันเดี๋ยวพาไปตัดอยู่
ยันน้องเจ็บมือเฮ็ดห้าวก่อนเออสิโท
เออแม่นแล้วเนาะยันเฮา
แบ่งแบ่งหน้าที่กันแล้ว
ยันน้องเจ็บอืม
บ่
ขุดคุมนะยันเฮาเจ็บมือเนาะ
เป่าเจ้าใส่ขี้เลื่อยมาเมื่อนั้นน่ะไปใส่เมื่อระบอก
อืม เอาเก็บเมียน
เด็กน้องธง
เราเทเนี่ย
ยืมน้ำเล้านี่ได้ไปเอามาแล้วนะเพราะว่าอยู่งานยังบ่หมดยังทันใช้ซ่อนเอาอีกก็ยังได้อยู่นะ
เทไว้
มื้ออื่นจะว่างบ่ล่ะ
มื้ออื่นบ่อืมมื้ออื่นก็ได้
ว่างที่มือ
บ่ว่างก็สิพยายามให้ว่างนะเพราะว่าพระเอกสิไปหา
เพื่อเพื่อน้องเพื่อหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวโทรหาสิพยายาม
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
พยายามเฮ็ดโตให้บ้างเนาะน้องธงมันสิเข้าไปเอาขี้เลื่อย
บ่ว่างก็ต้องจำเป็น โอ้ยแม่งอันนี้นะ
บ่ว่างก็ให้ว่างแนวใดว่างงแล้ว
บ่ว่างก็ต้องว่าง
บ่ว่างก็ต้องว่าง
แปลว่าค่อยหันสละเวลาให้เจ้า เข้าใจละบ่
ครับขอบคุณนะครับ
บัดยามมัน ยามยามเอื้อต้องการน้องสละให้ได้บ่
ได้
ได้
เราก็มีเวลาตลอด
บ่ คันคันคันบ่ได้แล้วเจ้าพังเอาในคลิปเด้อ
อืมทวงคืนแล้วเนาะทวงสัญญา
อืม อืมทวงคืน
เอ้า มื้อใดสิบ่ได้ก็คือบ่ได้ตลอด
ได้ก็โดยกายเวลาเอื้อย
กลายเวลาไปหน่อยเดียวนึงเพิ่นสิมาเนาะ
อืม เย้เอ้ยกินมาดีเด้อเอ้ยเป็นเช้าเนาะ
เขาตั้งโมงใส่อยู่เด้อเจ้าซิปละซิปเด้อบัดนี้เด้อ
อืม อาชีพเดี๋ยวเป็นชีพ
โมงเป็นโมงเวลาเป็นเวลา
เออเวลาเป็นเวลา
เดี๋ยวถือว่าหนึ่งนาทีไปเลย
ข้าเจ้า ข้าเจ้าไปเห็ดน้ำมันแบบต่างประเทศนะโมงเป็นโมงเวลาเป็นเวลาเท่ากับต่างประเทศคือกัน
ไม่เป็นไรเราว่าหยอก
เทศนอกนอก
หนึ่งนาทีไปเลยบัดนี้
สิบนาทีน่ะแหละเรามาโอ้ยไปเว่าเกิน
สิบนาทีสองข้างพอได้
อืม
อืม
แล้วมันผิดหมองใดวะ
อ่าลูก
ถึงแล้ว
ว่าเคยโทรหาเจ้าจะบ่หับ
เฟซเรามีช่องเฟซ
บ่แม่น
หึ
เปลี่ยนใหม่ไปเลยเลยๆของคนโสดเนาะ
เข้าใจ
เราเล่นน่ะมันสดๆประชาไทย
เดี๋ยวสดๆภาษาไทยหันเขาแอดไปแล้วเซินหับแอดข่อยแน่
ฮักกะฮับหมอกินนี่
ฟ้าหับเลยเด้เมื่อกี้นี่
หับก็ค่อยก็โทรหามันบ่ได้ เพราะว่าเขาบ่ได้เป็นหมู่เฟซกันละโทรก็บ่ได้ติดได้
แม่น
หากระหับเมื่อกี้นี้
ฮักกะฮับเมื่อกี้นี่
หากระแดงเมื่อกี้นี่
หับหับแล้วแล้วเจ้าก็มา
ใช่ปะ
พี่มึงเด้อตังกระปุ่น
หับได้ของกินเนี่ย
บ่อัน
ตังกระปุ่นรักแปดเนาะ
เขาหับแล้วแต่ว่า
เฮ็ดแห้งรู้สึกว่าที่หายเลย
เพชรบ่เว้าแต่น้องทงอ่ะเนาะค่อยกับเพชรแล้วบัดนี้
จักจะสอนอย่างเนาะมันเนาะ
เด้อเด้อเพิ่นป้าแต่งคือบ่ได้ยินเสียงป้าแต่ง
หึ
มาเด้อมาเด้อมาเด้ออานนท์เลย
วนไปล่ะ แหละดอกหนทางเด้อ
โอ้โหโอ้โหแล่นไปหารถมาเอาไปเคาะ
เพชรบ่น้องโม
มาพี่ลูกมาพี่อานนท์เนี่ย
เอาก็เอาใส่เห็ดหยังเนาะ
อืม
ใส่เป็นบ้านลูก
กล้องคอยได้ เห็นแต่น้องโมไม่เห็นค่อย ป้าแม่นี่คือหลายแค่ว่ะ
อากาศร้อนและหมักมากเลยแม่ง
แต่เก่าคือว่ามัน
เดี๋ยวเราโทรหานี่สายนึงเลยหับปึ๊บเลยโทรปั๊บเลย
บ่ ค่อยส่งสติกเกอร์แล้วค่อยก็โทรหาเจ้ามันโทรบ่ได้
A ศูนย์ห้า S
แต่ค่อยโทรตัวสดๆภาษาลาว
ฮะ
สามล้านเก้า
ค่อยโทรบักหลายเทื่อแล้วเจ้าบ่ฮับ
A ศูนย์ห้า S
ยังเพราะลดลงมาได้ปะ
เขาไปเปลี่ยน
เปลี่ยนหยัง
สามละเออมาตาม
เขาไปเปลี่ยนใส่ภาษาลาวแล้วครับวันนี้เขาเข้าภาษาไทย
ขึ้นได้
A สาม
เขาเปลี่ยนอยากโทรหาเจ้าแล้ว
เอเอสิบสี่บ่มีบ่เอาอิ่มแล้ว
ลืมนะ
น้องโมเพชร
เอาน้ำเด้เฮ้ยน้ำเฮ้ย
เออน้ำกินเบิ้ง ค่อยเอาหาอยู่น้ำกินอยู่ในกระตา
เย้น้ำอยู่นี่ก็มีนี่
เอา
โอ้ยแม่ในสิขาวตาข่อยเด้
น้ำอยู่นี่ก็มีนี่ตัก
สามล้านเก้า
ถอกให้แน่เด้อ
เฮ้ยจัง
จักโส
นะ
มันยังมัน
มาน้อย มาน้อย
อืมโสดอยู่เนาะเอาลงไปเองเด้อบัดนี้เด้อ
โดยบัดนี้พวกเฮาก็กินข้าวกินน้ำแล้วเนาะพี่น้องก็ที่ได้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ โดยขอบคุณ FC สุกูสุคนนะที่บงคลิปสะดวกไปต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะ
อันนี้นายมากระบก
จากคลิปนี้สะดวกขอตัวไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อันน้องโม
ไปไปไปเอาอันนั้นเอารถไปให้พอปะ
สบายดีสบายดี
สบายด
สบายดีเด้อ
ี
สบายดีเด้อ
สบายดี
ปิดกล้องให้แน่ได้ไง
เดี๋ยวนะก็